ว่าไง อย่า
แค่นี้แหละ โอ้ยโต๊ะมาถ่ายรูปกันดีกว่า
อย่าไอ้มอนอย่า ไอสัตว์แม่งทะลึ่งชิบหาย ดูดิแม่งเด็กป.1ทะลึ่งมาก ดูบรรยากาศตรงนู้น ดูสิ มันมีอะไรอยู่ไม่รู้ ลักกี้นะตัวนั้นที่กว่า ตัวนั้นที่ผมกว่า ลักกี้
มันถ่ายติดตามชีวิตนกกระยางเหรอ
ฮะ อะไร ไปละ บายบาย
ไปแล้ว
ไปละบาย